ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Yamaha GT 125 ซึ่งมีอาการล้อหลังส่ายสะบัดนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำมันซึมออกมาบริเวณล้อหลังในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ เปียกชุ่มชื้นไปด้วยคราบน้ำมันนะ แบบนี้มีโอกาสที่รถจะ ลื่นเสียหลักหกล้มได้นะครับทุกท่านนะ เอานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ทำการปล่อยน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เปิดห้องสายพานออกมานะครับพี่น้อง FC นะ แล้วก็ทำการถอดชุด เฟืองท้ายนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ภายในห้องเฟืองท้ายมันมีอะไรบ้างนะครับ ภายในห้องเฟืองท้ายของ Yamaha GT 125 ก็จะมีอยู่แค่นี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นส่วนลูกปืนนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นลูกปืนตลับนี้นะครับ มันได้แตกหลวมนั่นเองนะ เวลาที่เราตีหรือว่าตอกเอาลูกปืนออกมา ซินมันจะหลุดออกมาด้วยนะ มันไม่มีกิ๊บล็อกอะไรนะครับ ไม่มีกิ๊บล็อกอะไรทั้งนั้นและ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ลูกปืนเพลาล้อหลัง ลูกปืนเพลาล้อหลังนะครับ ลูกปืนเพลาล้อหลังของรถออโต้เนี่ย จะไม่ได้แช่น้ำมันนะ จะไม่ได้แช่น้ำมันนะครับ มันเป็นลูกปืนอัดจาระบีธรรมดานะ เพราะว่ามันมีซีลกันน้ำมันรั่วแล้วลูกปืนมันอยู่ข้างนอกนะ อันนี้เราก็ต้องทำการถอดออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยน ซีลด้วยนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของอัดจาระบีด้วยนะครับทุกท่านก็ เบอร์ลูกปืน 62/22 มันน่าจะไปลงกับลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงของโนวา4เกียร์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วน 32526 อันนี้เป็นซีล ถ้าเราไปซื้อของท้องตลาดเขาจะเรียกว่าซีลสเตอร์นะ แต่จริงๆมันก็เป็นซีลเพลาหลังซีลเฟืองท้าย ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลอะไรเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้เราจะทำการประกอบเราก็ จากภาพแรกที่เราเห็นก็คือเราเอาสายพานคล้องไว้กับชุด ชามหลังหรือว่าล้อขับสายพานนะ เราไม่ได้แยกออกเราก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะสวมเข้ากับเพลาขับ แต่เรามาเจอปัญหานี้อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะ อย่าหาทำแบบนี้นะ มันใส่มาผิดนะ โดยปกติสายพานเนี่ยหัวศรมันต้องชี้ไปทางด้านหน้ารถเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ภาพตอนท้ายคลิปแล้วก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้
เบิ่งมาเบิ่งอันจากสำนักใดกับบ่ฮู้นี่ ใส่สายพานของแท้อย่างดีเด้ใส่สายพานของแท้อย่างดีเด้ <laughs> อันว่าทางคมสายพานแท้เนาะ
เออ
สายพานแท้อย่างดีเด้แต่ว่าใส่หัวสอนที่ สงสัยรถมันแล่นกลับหลังไฟมันแกนวะนี่เขาเลยใส่มาทางนี่
ให้มันแห้ง
มันแห้งขึ้นวะ
เออ
<laughs> มันเป็นสูตรของทางร้านว่าท่านสำนักใดเนาะก็กันใส่มานี่ เบิ่งเม็ดตุ่มชุดเม็ดตุ่มเนี่ยก็มัน
รถเจ้าไปเปลี่ยนสายพานมาอยู่บ่ ไปเปลี่ยนสายพานมาใหม่บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เดิมเดิม เดิมเดิมมาจากร้านเนี่ย มันนี่เฮ็ดหยัง สายพานมันนี่เปลี่ยน ฮะ จากศูนย์นี่นี่
มันบ่แม่นมันบ่แม่น มันบ่แม่น
รถใจไว้ยังซี่น่ะบ่รุ่นนี้
เราต้องไปถอดสายพานเนี่ยอย่างมาสักอย่างหนึ่งแหละ
บ่รู้คือกัน
เออ
ชื่อเลย
เพราะว่าประกอบมาผิดนะ
ซื้อมาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เทื่อ
รถมือสองเลย
โอ้รถมือสอง
แม่นละ
แม่นละเขาเปลี่ยนสายพานมาให้แล้วแต่ว่าใส่กลับทางมา
ใส่มาบ่ถือ
เม็ดตุ่มยักแตกว่าแตกน่ะถอดเบิ่งก่อน
โอ้
โอ้ย
สอนด้วยพี่
หัวสอนมันต้องหันไปทางหน้ารถค่อยสิแม่น
บ่แตกดอกรถนั่นดีอยู่ขี่มา